โดย anthony hudson หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยได้ให้สัมภาษณ์หลังการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม คนมาว่า เขารับรู้ถึงกระแสแฟนบอลทีมชาติไทยก่อนหน้านี้เป็นอย่างดี หลังเข้ามารับตำแหน่งต่อจากกุนซือคนก่อนอย่างมาซาทาดะอิชิอิ สำหรับ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีข่าวออกมามากมาย ผมเข้าใจและเคารพการตัดสินใจ ความรู้สึกของแฟนบอลทุกท่าน ผมเข้าใจในมุมมองของแฟนบอลที่รักและแคร์ทีมชาติไทยทุกคน ตัวผมก็ไม่ได้ร้องขอให้มา support หรือเห็นใจเห็นด้วยในมุมมองของผม แต่อยากให้แฟนบอลสนับสนุนนักฟุตบอลทีมชาติไทย เพราะเป้าหมายของเราคือการเข้ารอบเอเชียนคัพรอบสุดท้าย หลังจากที่ทำได้ ผมจะพยายามสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลทุกคน ขอให้ทุกคนนั้นภาคภูมิใจในชาติของเราในช่วงหลังจากนี้ครับสามเกมหลังจากนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างซับซ้อน มีความต่างในเรื่องของประเภทคู่ต่อสู้ ถ้ามีเวลามากพอในการเตรียมทีม คุณภาพของนักกีฬา ผมมั่นใจว่าเป้าหมายของเราคือการเข้ารอบต่อไปของเอเชียนคัพน่าจะมีโอกาสมากๆครับ และนี่คือทั้งรายชื่อทั้งทัศนะหรือว่าการแถลงข่าวก่อนเกม ถึงความคิดของแอนโทนี